คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก
ทุกคนครับวันนี้ผมจะให้ทุกคนดูอะไร คือมันมีเด็กมาท้าเว้ย ปกติผมจะไม่ค่อยได้รับคำท้าเด็กเลยอะผมเปิดเผยชื่อเฟซเลยลีโอรถซิ่งมั่งมีป่ะ ดูหน้าน้องแกดิ น่าจะเป็นน้องเสื้อดำนะครับ อันข้างหน้าน่าจะเป็นพ่อนะครับนะมันมาปากดีสิผม ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาห้าโมงครึ่งเห็นไหมวันที่ สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ ตอนนั้นกำลังนั่งดูซีรีส์อยู่ในแชทน้องแกก็ได้ขึ้นมา ไอ้มอสหนึ่งหนึ่ง speed drifter กับกูไหมปึ๊บปกติอะเวลาคนทักแชทมามันจะไม่ขึ้นนะเว้ย เป็นไรไม่รู้ว่าเฟซน้องแกเวลาน้องแกทักมาเหมือนน้องแกมีเพื่อนผมในเฟซอะเออมันเด้งขึ้นมาเลยผมก็เลยได้ดิ ขอวันศุกร์เน็ตกูกาก ผมเลยบอกว่าวันอาทิตย์ไปมาดิ มาดิรออะไรอ่ะเออวันนี้วันอาทิตย์นะครับน้องแกทักมาตอนหกโมงครึ่งซึ่งผมนอนตีสามไงประเด็นโอ้โหใครจะตื่นมามาดิไอ้ไก่ไม่ตอบกระจอกมาดิแน่จริงมึงตอบให้กูยี่สิบวิผมจะตอบให้แค่ห้าวิพอนะครับไม่ตอบไอ้มอสนี่ผมตื่นตอนสิบโมงรีบหรอรีบเดี๋ยวซ้อมรอมาดูดิน้องแกส่งอะไรมา
อะไรนะมึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้น่ะ
มึงเป็นลูกน้อง UDIE ปะเนี่ยฮะสงสัยเล่น Free Fire เยอะไอ้ ลูกน้อง UDIE ชัวร์ไปอะไรพร้อมยังนะครับตอนเย็นแล้วกันบ่ายสามผมก็เลยผัดเวลามาเรื่อยบ่ายสามครึ่งมาดิมาสี่โมงแป๊บมาดิพร้อมยังมาเรียบร้อยเอาชื่อมาผม add เรียบร้อยแล้วอย่ามาเจอกันในเกมมาเล่นสักสี่ห้าตาแล้วกันครับผมพูดเลยวันนี้นะผมจะจัดไอ้เด็กนี่ให้มันได้รู้สำนึกของฉัตรวงอ้าวทำไมน้องเกมไม่รับเพื่อนผมเนี่ย
A few moments later.
โอ้ยในที่สุดก็ได้ครับผมน้องเก add ผมมาละเพื่อนเก่าเอ๊ะใช่หรอน้องเป็นเพื่อนเก่าเหรอวะฮะไอลีโอโรซิงฮะไอเด็กนี่แกต้องเจอฉันฉันบอกเลยว่าฉันจะเอาด่านใหม่ไปเล่นกับน้องแกวะดิเออด่านใหม่ด่านเลยบอกเลยว่าด่านที่ผมซ้อมมาเป็นอย่างดีแต่ผมก็ยังเลี้ยงผมไม่เป็นอยู่ดีครับผมหมายถึงว่าผมก็ยังแบบมุมกระโดดยังไม่เซียนอะไรพวกเนี้ยเออผมจะเอาแบบสัตว์เลี้ยงโกงๆไปเลยมาดิมามาแค่กดเท่านั้นแหละนะไอลีโอโรซิงแกปากดีมากใช่ไหมผมจะเล่นกับน้องแกประมาณสักสี่ตาแล้วกันนะผมถ้าสามตามันจะแบบไม่มีโอกาสให้น้องแกได้แก้ตัวครับสักสี่ห้าตาอะไรอย่างเงี้ยดูจากแฟชั่นนะครับผมนะผมก็โนหนึ่งอยู่แล้วเน็ตเน็ตเราช้าไปหรือเปล่าน้องลีโอ <laughs> เน็ตเราช้าไปหรือเปล่านี่มันนานแล้วนะฮัลโหลอ่าเวิร์นเวิร์นเร่งเครื่องรอมา ไม่ต่อให้ด้วยทำไมอ่ะ เออออกตัวยังแซงครับบอกมาดิมาดิมาดิโอ้เดี๋ยวผมหมุนหมุนรอดีกว่าป่ะผมหมุนรอดีกว่าป่ะเออชนไหมพี่ให้ชนหน่อยพี่ให้น้องชนเลย มาดิมาดิน้องมาดิฉลับดีไปเอ้าป้านี่แกบังอาจเหรอน้องฮะนี่น้องบังอาจมาชนพี่เหรอดูดิ โอ้โหฉันหลุยเกินวะ โอ้โห ยังไงดียังไงดีสิคือถ้าผมแบบปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบมันก็ชนะอยู่แล้วเดี๋ยวผมดีฟรอหน่อยละกันนะครับ อ่อนให้น้องแกหน่อยละกันนะเออหมุนสามร้อยหกสิบองศาทุกโค้งไปเลยไป มารีบมารีบมาไม่ต้องรอเอ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมา รีบมารีบมาตามไม้ทันดิน้องโอ้ เซ็งว่ะเหมือนเล่นคนเดียวเลยอ่ะดูดิเดี๋ยวผมจอดรอเลยแล้วกันครับเร็วๆนะไอลีโอโรซิ่งแกรีบมาซะ แกจะไปไหน <laughs> ทำไมน้องแกมาช้าจัง เหลือแล้วนะโอ้โหทางลัดก็ไม่ไปด้วยหรอนี่คือนี่นี่น้องต่อยพี่หรือเปล่าเอางี้กันผมจะไม่เข้าทางลัดแล้วกันทุกคนมา เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอน้องแกแล้วกันนะไอลีโอโรซิ่งแกแซงฉันไปเลยว่ะท่านให้แกแซงแกว่ะอ่ะอ่ะไปไปไปซะผมจะไม่เข้าทางลัดแล้วกัน เออ ไป ไป ว่าจอดรออะไร โอเคผมจะไม่เข้าทางลัดนะครับทุกคนนะ ตรงหงตรงเหินผมก็จะไม่เข้านะครับผมอ่ะ ทีนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วผมจะไม่เข้าทางลัดว่ะ ผมจะตรงไปเลยเออแล้วผมก็จะชนแล้วผมก็จะรีรถด้วยมาดิ ครั้งหน้าผมก็จะไม่เข้าทางลัดมาดิ เฮ้ยผมกดไม่ติดว่ะทุกคนผมกดไม่ติดว่ะเอาดิเอาดินี่ต่อให้เลยกดไม่ติดด้วยมาดิ อะไรจะขนาดนั้น ซี ดับเบิลยู W ไปดิ อ๋อไม่เข้าทางลัดแล้วกัน ซี ดับเบิลยู W ไปครับผม เออ ซี ดับเบิลยู W โอ้โหฉันลุยเกิน อ่ะอยู่ชิดขอบขวาเลยอ่ะ มาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่จอดรอแล้วโอ้น้องจะพี่จอดรอแบบนี้ตลอดทางไม่ได้และคือผมไม่เห็นชื่อน้องแกเลยว่ะเอามาแล้วครับผมลีโอโรซิ่งครับจังหวะนี้เอ๊ะไม่เข้าทางลัดได้ครับผมโอ้โห สงสัยน้องแกยังเล่นไม่เป็นว่ะ โอ้ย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 ผมพลาดนะเนี่ยโอ้ยผมไม่ได้เข้าเส้นชัยอุ้ย ผมไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลยทุกคนช่วยผมด้วยว่า โอ้ผมไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะโอ้ผมที่สองทุกคนโอ้เพน้อง ผมเพน้อง ทำไงเนี่ยน้องแกนำผมไปแล้วครับหนึ่งศูนย์นะครับโอ้ไม่นะอย่าทำอย่างนี้กับผมต่อไปเอาด่านอะไรดีนะผมเอาเจ้าด่านแบบซีที่ 11 แล้วกันนะครับผมผมจะเอา class B ไปเลยแล้วกันไปผมว่าด่านนี้ทุกคนน่าจะเล่นเป็นนะเพราะมันเป็นด่านมานานแล้วผมเอารถอ่า class B แล้วกันครับไม่ไม่รีบครับ class B class B คันไหนโหดโหดโคตรสุดสำหรับผมน่าจะเป็นไทยแลนด์นะสำหรับผมนะคือแบบตาแรกน้องแกก็ชนะผมแล้วว่ะตาที่สองผมจะต่อให้สักสิบห้าวิแล้วกันทุกคนนะ class B เนี่ยมาเอา class B มาสู้ซึ่งซึ่งหน้าเลยนี่มาดูซิว่า class A น้องแกจะชนะผมได้หรือเปล่าวะไป ไป มาเดมาเดไปเลยไม่ต้องรีบน้องไม่ต้องรีบพี่ต่อให้สิบห้าวิว่ะขอ drift เอาในโตหน่อยละกันสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเลยครับผมสามร้อยสิบเอ็ดมาละบอกเลย ปากดีมากใช่ไหมอ่ะต่อให้ชนได้มา ปากดีมากใช่ไหมครับน้องเดี๋ยวน้องเจอพี่แน่ๆเลยพี่พูดแค่นี้แหละนะ น้องต้องเจอพี่ป่ะนะไอ้น้องลีโอเลยรถซิ่งอะไรเนี่ย นำไปเลยตอนนี้น้องแกนำผมไปหลายโค้งมากเลยนะประมาณสามโค้งครับผม ไป ต่อให้ไปก่อนต่อให้น้องแกไปก่อน ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม อีกแค่โค้งเดียวครับ แค่เราเราต้องเข้าทางลัดให้มันชิดชิดขอบแค่นั้นแหละ อีกนิดเดียวใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วอีกนิดเดียว ปากดีเหรอวะฮะน้องแกปากดีป่ะเออ ไม่ได้เจอเด็กปากดีอย่างนี้มานานละ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะคลิปแบบต่อให้เด็กยี่สิบวิ่งแต่ปีที่แล้วอ่ะนานมากอ่ะ อีกแค่โค้งเดียวครับก็จะแซงแล้วอ่ะดูดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ไปไปต่อบูทไป ไปไป แซงนะ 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 เออมาดิ ก็มาดิก็แซงแล้วว่าน้องเดี๋ยวผมจะดีฟสามร้อยหกสิบองศาไป สามร้อยหกสิบองศา ตั้งแต่โค้งนี้เป็นต้นไปเลย ริฮิว เอ้ย ก็มาไม้ทันไม้ทันไอ้น้องไม้ทันไม้ทันเอกไม้ทัน เอ้ยเอ้ยชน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  โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไปแล้วว่ะน้องแกไปแล้วว่ะ ไปแล้วไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมต้องแซงคืนผมต้องแซงคืน ผมต้องแซงคืน ผมต้องแซงคืนว่ะเดี๋ยวผมดิฟสามร้อยหกสิบองศาหน่อยละกันเอ้ย ไปแล้วครับจังหวะนี้น้องแกแซงผมไปแล้ว อุ้ยผมชนอ่ะทุกคน ฟึบฟึบ ซี ดับเบิลยู โอ้ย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 ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สี่บ้างสาตัดโตมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ แอดวงแอดหวานนี่ไม่รู้เคม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ไม่เข้าทางลัดหน่อยละกันถามเราองศาด้วยเลยละกัน วู้ อุ้ยผมจะแพ้น้องแกอีกแล้วทุกคนช่วยผมด้วย อุ้ยผมแพ้แน่เลยอ่ะดูดิ ไปก่อนละกันน้อง อุ้ยไอ้ทุกคนเกมผมค้างโอ้ไม่ไม่นะโอ้ ตอนที่สองผมก็แพ้น้องแกครับโอ้ น้องแกบอกว่าอ่อนนะครับทุกคนดูดิผมยอมไม่ได้ โอ้ทำยังไงดีเนี่ยทุกคนโอ้ผมเศร้าว่ะผมจะร้องไห้อ่ะโอ้น้องแกบอกว่าผมอ่อนนะ เองไม่ต้องเข้าเส้นชัยเลยตานี้ผมประกาศสักดาเลยว่าตานี้น้องแกไม่ได้เข้าเส้นชัยแน่นอนป่ะน้องแกเอาไทยแลนด์มาหรอมาผมเอาคาร์ดเอมาดิ มาดิ มาดิเองว่าข้าอ่อนเหรอวะฮะ เองว่าข้าอ่อนอย่างนั้นเหรอ มาดิครับมาดิครับบายละครับผมจังหวะนี้ครับผมต้องแซงน้องแกให้ได้ว่ะ มาผมไม่ดีละผมไม่อ่อนให้แล้วตอนนี้ผมพูดเลย ผมพูดเลยว่าน้องแกไม่มีทางเขาได้เข้าเส้นชัยว่ะถ้าน้องแกเข้าเส้นชัยนะผมวันนี้ผมตอน stream ผมจะแจกบัตร TrueMoney ทุกคนคนละพันเลยอ่ามาดิ มาดิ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  ไทยแลนด์เหรอเราไทยแลนด์มาสู้กับฉันเหรอฮะฉันถามเองหน่อยว่าน้อง ฮะเองเอาไทยแลนด์มาสู้กับพี่เหรอ ซี ดับเบิลยู ไปเลยครับผม เออโอ้โหบูทยาวเกินดูรถดิเอาไงดีตานี้เอาไงดี ดีไป เอายังไงดีวะ เอายังไงดีวะ สี่สิบห้าองศาไปดีวะ ตัดในตัวไปดีวะ ซี ดับเบิลยู W ไปครับผมฉลับดิฟอยู่ไปพุ่งปึ๊บ ซี ดับเบิลยู ไปโค้งนี้ โค้งนี้ไปฉลับ C A W ไปมาเองมาเองมาหน่อยเถอะวะน้องเองมาหน่อยเถอะวะเองมาหน่อยเถอะวะฮะเองจะเก่งสักแค่ไหนเชียวฮะเองมาดิเองมานี่ดิไอเด็กนี่ไอเด็กนี่แกชักจะเหิมเกิมฉันเกินไปแล้วนะ มามา วู้ฮู้ มามามาดิ ปึ๊บโอ้โหโอ้ยไม่ได้เข้าเส้นชัยเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เข้าทางลัดเลยอะน้องโอ้ย ไหนโดมิเนเตอร์หรือเปล่าวะตาเนี้ยน้อง ไปดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม เออ โอ้ ก็คือแบบ เออเข้าเส้นชัยเร็วเกินนะครับอืมอุ้ยไม่ได้เข้าเส้นชัยหรอ unfinished นะครับน้องเออพี่แม่งเศร้าว่ะ class C เลยไหมผมไม่ได้เล่น class C นานแล้วว่ะ ด่านที่ผมว่าน้องแกน่าจะเล่นเป็นนะเอาด่านง่ายๆเลยผมจะเอาด่านด่า เอาด่านเป็นเดิมลอสแองเจลิสไปบอกไว้ก่อนว่าด่านนี้ผมเล่นก็ไม่ค่อยเป็นนะผมพูดเลยนะว่าด่านนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนที่แบบดู stream ผมหรือดูคลิปผมจะรู้ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะด่านเนี้ยตานี้ตาสุดท้ายแล้วมาพี่เบื่อกับคำพูดของเองแล้วว่ะนะไอ้ลีโอโรซิงเองจะต้องเจอฉันเอา class C ตบว่ะเฮ้ย น้องแก้วคาอะไรมา class B หรอรถพี่เอกอะเนี่ยน้องแก้วรถพี่เอกมาก็มาดิ มาดูซิ class C รถฟักทองกับ class B รถพี่เอกอันไหนจะชนะวะฮะไอเด็กข้างไข่ เองมาดิวะ นี่ไง Dominator อะไรวะตาเนี้ยผมผมพูดเลยนะตานี้ผมไม่อ่อนให้นะผมพูดเลย ผมจะประกาศนะตรงนี้ว่าตานี้ผมไม่มีทางอ่อนให้น้องแกเด็ดขาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีก รถอะไรวะเนี่ย ผมผมผมไม่เคยเล่นรถคันนี้เลยอ่ะไม่ใช่ไม่เคยดิเคยเล่นอยู่ครับผมเคยเล่นหนาตอนรถมันมาใหม่ๆแต่ยังไม่เคยแบบเล่นแบบอีกเลยอ่ะเออ เล่นแค่รีวิวเฉยๆอ่ะมาดิมาดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมโอ้สองร้อยเก้าสิบสี่ what the fuck ช่วยผมด้วยเองจะเก่งสักแค่ไหนเชียววะฉันถามเองเถอะวะฮะไอ้ลีโอรถซิ่ง เองอยู่ไหนกันดีกว่าเดี๋ยวข้าดิฟรอเองละกัน ไม่อยากแบบโกงเด็กน้อยอะครับนะเออผมไม่อยากโกงเท่าไหร่หรอกเด็กน้องเด็กน้อยอะไรพวกเนี้ย มาดิฟรอไป ซี ดับเบิลยู เอ้ยได้แค่ ซี ดับเบิลยู อ่ะมาดิมาดิ ปึ๊บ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 เอ้ยอยู่ไหนน้องตามพี่มานะไอ้คาร์ดบีเองตามพี่มาซะไอ้รถโฟลก ผมชนไปหนึ่งทีไป เพื่อความอยู่รอดของน้องแกไป เออโอ้ยผมเลี้ยงโบติดนะเว้ยทำไปเล่นไปนะเว้ยคันนี้ เอออย่ามาดูถูกคาร์ซีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีในเกมแต่ไม่มีคนเล่นแต่ก็อย่ามาดูถูกน้องนะครับเออก็มาดิ วู้ฮู้ แอดวงแอดหวานเนี่ยพี่เอาเกม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเลยน้อง พี่จะเหินขึ้นตรงนี้ป่ะหนึ่งสองเลี้ยงบูไม่ติดเลย รถมันอันนี้เกิน มา เออ S S D W W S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  ผมอยากแพ้ว่ะผมให้น้องแกแพ้แล้วกันเอ้ยผมให้น้องแกชนะแล้วกันว่ะผมอยากรู้ว่าน้องแกจะพูดอะไรว่ะเบรกหน่อยแล้วกันผมจะชน ผมจะชนน้องแก น้องอยู่ไหนเอ่ยในแมปนี้พี่ไม่เห็นอันดวงตาอันน้อยนี่ของน้องเลยนะ น้องรีบเบิ่งเนตรมาซะดีๆน้องพี่ไม่อยากขี่ไปว่ะเดี๋ยวมัน reset รถที่พี่ว่ะนี่เล่นคนเดียวปะเนี่ย นี่ผมเล่นคนเดียวหรือเปล่าครับทุกคนเฮ้ยมาละมาแล้วครับผมผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ลีโอรถซิ่งมาด้วยความเร็วสูงเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้ผมแพ้น้องแกอีกแล้ว อ๋อผมแพ้ครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมทักไปบอกหน่อยแล้วกันนะครับมาน้อง พี่แพ้ว่ะน้องโหดเกินพี่ยอมละ น้องแกอ่านแล้วว่ะรอรอดูผมอยากรู้ผมอยากรู้ปฏิกิริยาการตอบโต้ของน้องแกว่าน้องแกจะพิมพ์อะไรมาว่ะพิมพ์ยาวซะด้วยนะเราไปละ เอาไม่ปากดีใส่เร็วน้องโอเค ไว้วันหน้ากลับมาอีกครั้งรับรองได้ฟังเสียแล้วไม่ใช่แล้วครับเก่งมากเลยครับไปลงแข่งได้เลยนะสู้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 ไปโชคดี bye bye โลกโอเคครับผมสักครับสำหรับวันนี้เราก็มาปั่นน้องแกไปที่เรียบร้อยแล้วกันที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดดิกริ๊งด้วยแม่ก่อนไกลไม่ว่ากันเรื่องของกราบไปมันนะที่นี่เรื่องสวัสดีก็ สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.